สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องรีวิวGunPla MG Infinity Justice Gundam นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ box art กันนะครับ ที่หน้ากล่องนะฮะก็จะมีตัว Justice นะครับกำลังทำท่า action นะครับ มี beam effect ที่หน้าแข้งของมันนะฮะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีหุ่นของฝ่ายซาฟที่เลมันขับนะชื่ออะไร Legend ป่ะ Legend Gundam นะ แล้วก็มี StrikeFreedom Gundam อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยาน Archangel นะฮะ ตัวนี้นะครับผลิตตอนปี สองพันแปด นะครับ Made in Japan นะฮะ ด้านข้างกล่องนะครับก็จะมีภาพ action ต่างๆของตัว Justice นะครับ อย่างเช่นด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีพวกอาวุธนะครับ มีโล่แสงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีลูกเล่นของ backpack ของมันนะฮะ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นภาพเดียวกับที่หน้า box art นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีราคาเยนแปะไว้อยู่นะฮะ ก็ราคา สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ เยนนะฮะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมีภาพตัวอย่าง action ต่างๆของตัว Justice นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเขียนไว้ว่า ห้าพัน นะครับก็คือราคาเยนนะฮะ ราคาบริษัทเนี่ยตั้งไว้ที่ ห้าพัน เยนนะครับ อันนี้ก็พูดแนะนำนะครับว่าถ้าเราไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็แนะนำว่าไปเดินที่ห้างเอ่อบิ๊กคาเมล่าหรือไม่ก็โยโดบาชินะครับ คือสองห้างเนี้ยเวลาเขาขายพวกงานกันพลาเนี่ยมันจะลดจากราคาบริษัทมาอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าเราไปที่เอ่อกันดั้มเบสนะครับกันดั้มเบสเนี่ยจะขายเต็มราคานะครับ แต่ว่าถ้าไปกันดั้มเบสก็แนะนำว่าซื้อพวกงาน limited นะฮะ อันนั้นเนี่ยจะคุ้มกว่า มาดูแผง runner กันนะครับ อันนี้จะเป็นแผง A นะฮะ multicolor นะครับ ก็จะมี clear ใสด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็สีแดงอันนี้จะเป็นแบบว่าแดงเลือดหมูนะครับ ส่วนสีเขียวอันนี้ก็จะเป็นเขียวเข้มนะครับ สีเหลืองก็จะเป็นเหลืองธรรมดานะฮะ ถัดมาครับ อันนี้จะเป็นแผง B นะฮะ ก็จะเป็นแดงเลือดหมูเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาครับแผง C นะฮะ จะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงของปืนนะครับ มีนักบินนะครับ แล้วก็ช่วงโล่นะครับ ถัดมาครับแผง D นะฮะ ก็จะเป็นสีขาวเช่นเดียวกันครับ มีสองอันนะครับ ถัดมาครับแผง E นะฮะ โทนสีเนี่ยจะออกเป็นแดงอมชมพูนิดนึงนะครับ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าขัดใจมากครับ เพราะว่าน่าจะเป็นแดงสดไปเลยนะ ผมว่ามันน่าจะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วง body โครงนอกของมันนะฮะ ถัดมาครับแผง F นะฮะ ก็จะเป็นสีแดงอมชมพูเช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะมีสองแผงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วง body โครงนอกเช่นเดียวกันครับ ถัดมาครับแผง G นะฮะ โทนสีออกเป็นโทนดำนะฮะ ก็น่าจะเป็นช่วงปีกของ backpack นะฮะ แล้วก็ตรงกลางอันนี้น่าจะเป็น ชุด part ที่เอาไปต่อกับ Action Base ถัดมาครับแผง H นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นโครงในของมันแล้วนะครับก็จะเป็นโทนออกสีเทาดำนะฮะถัดมาครับแผง I นะฮะอันนี้จะเป็นสีเทานะครับก็น่าจะเป็นช่วงของปืน beam อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีโล่ด้วยนะครับถัดมาครับแผง J นะฮะโทนสีเนี่ยจะออกเป็นสีเทาเงินนะฮะก็น่าจะเป็นช่วงตามโครงในของตัวหุ่นเช่นเดียวกันนะฮะ ถัดมาครับแผง K นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโทนสีเทาเงินเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาครับแผง L นะฮะอันนี้ออกเป็นโทนสีเงินนะครับแต่ว่าไม่เงาเหมือนแบบเมทัลลิกนะฮะ ถัดมาครับแผง M นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ beam ต่างๆของตัวหุ่นนะครับแล้วก็เพิ่งสังเกตเห็นครับว่าตรงนี้มันขาดออกมานะครับก็ถือว่าซวยไปนะเพราะว่าอันนี้ซื้อมาดองไว้นานแล้วด้วยนะครับ ถัดมาครับแผง พี ซี ยางนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือ beam effect ของมันนะฮะ ถัดมาครับโล่แสงนะออกเป็นสี clear ใสสีฟ้านะครับคล้ายๆเป็นสีแบบท้องทะเลนะครับก็ดูสวยงามดีนะครับ แล้วก็สายเคเบิลอีกหนึ่งเส้นฮะ แล้วก็ decal นะครับก็จะมีทั้งเป็นสติกเกอร์แบบฟอยล์นะครับแบบขูดแล้วก็เป็นสติกเกอร์แบบกาวนะฮะถัดมาครับมาดูที่คู่มือกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปประกอบแล้วก็กลับมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม วันในการประกอบนะครับถ้าไม่ติดธุระสำคัญอะไรนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย